นะมาดูเด็กๆเล่นเกมครับ ตักเงิน <laughs> ตักเงิน
เออก็เห็นอยู่ โอม ตักเงินตักเงิน โอ้ย
ปิดตาตักเงิน เอา
เฮ้ย
สนับสนุนโดยแม่เอนะครับ
เอาพี่ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแบงค์พันลงมา
เฮ้ย
ไม่ เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีแบงค์500แบงค์พันลงมา ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวก็มีคนเดินเอาแบงค์พันมาหย่อน
นี่นะครับผม
ว้าว
แบงค์ร้อยแบงค์พันก็มีนะครับ
ไม่ไม่เราเล่นแบงค์20ไปก่อน เดี๋ยวแบงค์ร้อยแบงค์พันน่ะจะตามมา
ปกตินี่เขาเอิ้นว่าปิดตาตีหม้อนะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นปิดตาตีหม้อได้พี่น้อง ปิดตาตักเงินครับผม
เอาใครใครจับเวลาเจ๊เอาโทรศัพท์มาจับเวลา
กี่นาทีครับ
อ่ะ20วิ
โอ้
ตักหมดเลยอะ
มันยาวแท้
ไม่เหลือแล้วนะ
คิวยาวของเราจะได้เงินเหรอ
ปิดตาตักเงิน
เราตักแบงค์ร้อยแบงค์20ไปก่อน
ได้
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว
เอาเข้าแถวเข้าแถว
เข้าแถว
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว
โอเค อาวุธพร้อม อ่ะปิดตา
กี่วินี่กี่วิ
20วิค่ะ
20วิ
เดี๋ยวเจ้เป็นคนจับเวลานะ
เคยบอก
คนละ20วิ
ไม่เห็น มืดดำปีเลย อันนี้เลขอะไร
ตักเอาเยอะที่สุดเท่าที่จะตักได้
เลข 4เฮ้ยถูกได้ไงวะ
มันต้องหมุนก่อนเปล่าแม่มันต้องหมุนก่อนไหมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้เป็นคนจับเวลา 20 วินะ อ่ะเริ่มเริ่มเชียร์เร็วอุ้ย
โอ้
20 สี่แล้วต่อเลยสาม
อะไรอ่ะ
เอ้ยไม่ได้โอ้
เออ
อ่ะน้องพุ่มได้ลูก
40 บาทได้เหรอ
40 บาท
ตักตั้งนาน
จูเนียร์จูเนียร์จูเนียร์ค่อยๆตักค่อยๆตักนี่อย่าตักเร็วค่อยๆตักค่อยๆตัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนที่สองอาชิ คนที่สองอาชินะครับ
เข้าคิวแล้วเข้าแถวเข้าแถว
คนที่สองอาชินะครับ
โอ้ย
สองสามไป
ผิดด้านผิดด้าน
โอ้ได้เยอะ
โอ้
หมดเวลา
200 เลยเหรอ
200 เลย
ปาด
เฮ้ย
เฮ้ย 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 ออโต้โดนนักเลง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดินไปหาแม่อิ๋ว น่าจะได้แบงค์พันมาอยู่ตรงนี้นะ เดินไปหาแม่อิ๋วอะ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ แบงค์ร้อยมาแล้ว
รุ่นใหญ่ครับ
อาโต้ 20 วินะลูก
โอ้โห
ออโต้ ออโต้
โอ้ ออโต้เยอะมาก
หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห
โอ้ย
แบงค์พัน แบงค์พันมาแล้วน้อง โอ้ย โอ้ย มาแล้ว
หมดเวลา
โอ้ โคตรเยอะ
ต่อไปใคร
ตาหลิวอยู่นั่น
เนี่ยดูไว้ดิ นี่เลขมันอยู่ตรงไหน เลขมันอยู่ตรงไหนดูไว้
อ๋อ ไปนู่น ยาย มันได้ก้ม ได้ก้มไหม เอาไปนู่นไป
เอา
เอาเปลี่ยนที่นะครับ เปลี่ยนสถานที่นะครับ เปลี่ยนสถานที่ครับผม เปลี่ยนสถานที่ สว่างกว่าเดิมเลยนะครับทีนี้
เอ้า วันนี้มีทั้งหมดสามเกม
ให้ตัวเล็กก่อนนะ
เฮ้ย มีการแซงกันด้วย
แซงคิว แซงคิว ไม่เป็นไร มันต่ออยู่สาม น้องเอาแบงค์สีอะไร เดี๋ยวก็มีแบงค์พันแม่อิ๋วลงมา เดี๋ยวก็มีแบงค์ 500 แม่ดาวลงมา ไม่ต้องกลัว ไปมันจะเอาสีเขียวนะ สีแดง
เปิดไมค์เลย เปิดไมค์เลย
อ่ะ ปิดตา ปิดตา
ไม่มีตาหลิวครับ
ไม่มีตาหลิว
เลขอะไร
จูเนียร์ครับ จูเนียร์
โอ้โห
โอ้ แต่เขาใจเย็นมากเลยนะครับ
แบงค์พัน แบงค์พัน แบงค์พันห้าใบ 60
60
โอ้ได้แค่นี้เองอ่ะ
ได้แค่ เอาแค่นี้เอง
อันนี้หยิบได้ไหมเนี่ย อันนี้หยิบ อันนี้
บักหล้า บักหล้า บักหล้าว่าตักให้ค่อยๆ
ไม่ได้ ไม่ได้ เอา
เอ้
ใครต่อลูก ไปเลย ไปเลย ใครต่อ
นี่แหละ นี่แหละ
อ่ะ ถ่ายรูปถ่าย อ่ะ ถือไว้
เออ
รวยครับ รวย
เออ
พี่ข้าวเร็วๆ
โอ้ย โอ้ย เยอะ
โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห
เออ
โอ้ย
ไอ้บูมงน้องเลย
เอาอีก
ใครได้ 40
โอ้ย เยอะจัด หมดเวลา
เอาหมดเวลา
โอ้โห ดูผลงาน
ไอ้บูมทำไมได้น้อยกว่าน้อง
เยี่ยมมาก ใครต่อลูก
เป็นจำนวนตัก เป็นจำนวนตัก
เอาหมุน หมุน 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 หมุน
เออ พี่ชิน พี่ชินโดนหมุน พี่ชินโดนหมุน
ชิลลี่เรียกอะไร หนึ่ง สอง สาม ได้ชินเงินตกมาเลย ได้ชินเงินตกมาเลย
เออ เออ
เต็มจานเลย
โอ้ย
อ่ะ ใครมีแบงค์พันเอามาเลยนะคะ
ผมเหรอ ผมเลขอะไร
แบงค์พันมาได้นะคะ ไม่ชี้ค่ะ ไม่ชี้
เลขอะไร โอม เลขอะไร ตรงไหนล่ะ โอ้ย ทางเนี่ย ทางไหน
เอาหมุนก่อน หมุนก่อน
อ่ะ โอเค
เอาหมุนนี่ หมุนนี่
โอม โอม โอม
หมุนนี่ หมุนนี่ หมุนนี่
วาง อาจารย์มา อาจารย์มา เอา อาจารย์
ครับ
โอ้ งานมันเด็กเศรษฐีหรอก
<laughs>
โอ้ย ล้นล้น
ซ้ายซ้ายเยอะ
ตรงนี้ตรงนี้
ขวาเยอะๆขวาเยอะๆขวาเยอะๆ
ขวาขวา
ขวาเยอะๆ
ขวาอีกขวาอีก
ซ้ายซ้ายซ้ายโอ้ยโดนหมดแล้วโอ้ย
น้องตกหมดเลยแล้วตกหมดเลยตกหมดเลย
ร้อยเดียว
คนเก็บตังค์เหนื่อยแล้ว
ได้100
เชียร์
หมุนไหมหมุนไหม
หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนหมุน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค
โตโตโตอยู่นี่น้องโตอยู่นี่
หนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 ซ้ายโอ้คนเยอะเลย
ขวาอีกขวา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 
โอ้ยเฮ้ยทำตามออกไปอ่ะผัดข้าวผัดข้าว
หมดเวลา
รู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ขวาคนเยอะ
เอ้ยกูยังดีนะกูได้100
อยู่เนี่ยขยับออกมาเอาถ่ายรูป
อ่ะใครทีนี้ใครณเดชน์ณโดนมาลูกมา
นักเรียนนั้นนี่ได้เยอะเลยเขามือไหว
เฮ้ยฟอร์มเด็ดได้อยู่
โดนไม่เหลือไอ้เด่นไม่เหลือใครแล้ว
โอ้
ตังค์จะหมดแล้วเติมเติมเติม
เติมเติมเติม
อ่ะถึงช่วงเวลาเติมเงินนะคะ
ถึงเวลาเติม
ช่วงเวลาเติมเงินค่ะ
มันได้300 300
ได้300เลยเหรอ
เด่นแอบดูหรือเปล่า
นี่แอบดูหรือเปล่า
เอวต้องมาเอวต้องมาเอวต้องมา
เดี๋ยวเปิดแท่ง
เอวต้องมา
นี่ตอนเราเรียบร้อยบอกเลยว่าได้แน่นอน
เฮ้ยเฟด
ถึงช่วงเวลาเติมเงินนะคะ
ขอแบงค์พันหน่อยครับ
ตอนแรกอ่ะเหรียญ10ไปครับ
เฮ้ยชินชิน
ได้กี่บาท
อาจารย์มาแบงค์พันขออาจารย์
<laughs>
ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ขอก่อนขอก่อน
เย่
สองสาม
โอ้ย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 คนเยอะคนเยอะเหมือนเด่นไหมวะเนี่ยโอ้ย
ขวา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 เยอะๆขวาเยอะๆ
ไปไปไปซ้ายซ้ายขวาขวาขวา
ขวาขวา
โอ้ย หมดเวลา
หมดเวลา 40
ใครยังไม่จับ ใคร อ่ะ ใคร อ่ะ ปุณ
เอาก่อนเลยเหรอ
เอาปุณปันทีเนี้ย
แบ่งสัก 100 มีการแบ่งหลังไมค์แล้ว มีการแบ่งหลังไมค์แล้ว
หมุน หมุน หมุน
เอาหมุนก่อน หมุนก่อน
เต้จับยัง หมุน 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 น้องไป แบงค์พัน
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เอาเลยพี่
โอ้ย
ใบแดง โดนใบแดง เออ เออ เออ
โอ้ย เดี๋ยวโดนตาพี่
เออ เออ เออ
เยอะมาก โอ้ ตาคลองปฐม มาแล้วครับ สุดตลอดครับ
แบงค์ร้อยเริ่มจะหมดแล้วนะคะ
เอาแบงค์ 20 เยอะๆ ครับ มอง
ไม่ ไม่ เราต้องหันไปทางนู้น บอกว่าแบงค์ร้อยหมดแล้วนะคะ
หันไปทางนู้น หันไปทางนู้น
ไม่ถูกเก็บตังค์นะคะ
จัดไปครับ จัดไปครับ พิกัดลับ เห็นไหมพี่ เลขอะไร
ไม่ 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 ทุกคนหันไปทางนู้น หันไปทางนู้น แล้วบอกว่าแบงค์ร้อยจะหมดแล้วนะคะ แบบนี้ ทำแบบนี้เร็วๆ แบงค์ร้อยจะหมดแล้วนะคะ ทำแบบนี้
หมุนก่อนดิพี่ โอ้ อย่างเล็งอะ
อุ้ย ขอบคุณลุงหอย เห็นไหม ขอบคุณค่ะ
ตัวอย่างที่ดีนะเนี่ย
เนี่ย ตัวอย่างที่ดี
รอบหน้าเดี๋ยวแบงค์พันใส่
แบงค์พัน
เดี๋ยวเอารอบหน้าก่อน
เคาะ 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 แบงค์พันมา เคาะ เคาะ สาม สอง หนึ่ง
หมุน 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 สามรอบ
หนึ่ง สอง สาม
อยู่ในตัว อยู่ในตัว
นี่ นี่ นี่
เอาเลย สอง สาม
โอ้ย
ห้ามกวนนะ ห้ามกวน
โอ้โห คนเยอะ แบงค์พันมา แบงค์พันมา
โอ้
แบงค์พัน แบงค์พัน
ทอดไข่เก่งอะคนเนี้ย เออ ทอดไข่เก่งอะ ลูกใคร
ลุงหอย ลุงหอยลงทุน 70 บาท
ตบมือพรีเซนเตอร์หน่อย
นี่ คนเนี้ยทอดไข่เก่งเนี่ย ทอดไข่เก่ง
อันนี้แม่แตงอ่อน อันนี้แม่แตงอ่อน อันนี้แม่แตงอ่อน
ใจมาก เขาจะไปเอาแบงค์พัน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมา
ขอบคุณค่ะ อันนี้พ่อเดชโดน
เออ ยังลูก ฮะ
แม่ดาว แม่ดาว แม่ดาว
แม่ดาว แม่ดาว
เอ้ย อ่ะ รอบใหม่แล้วเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว แบงค์พันกัน ไม่ใช่รอบสองแล้วเหรอนี่
อันนี้ได้
ได้แบงค์พันเนี่ย
รอบสอง เดี๋ยว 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 ไปเอาตังค์ก่อน ไปเอาตังค์ก่อน แป๊บนึง รอบสอง
เจ๊บอลน่ะ